โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกรอบนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็สามารถดูคลิปนี้นะครับ ในการเริ่มต้นได้นะครับผมนะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมตั้งใจจะอัดมาเพื่อขยายความนะครับ ขยายเอ่อขยายเขาเรียกว่าอธิบายรายละเอียดภาพรวมทั้งหมดนะครับของคอร์สนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ได้เรียนจบไปแล้วนะครับ ก็สามารถมาทบทวนกันอีกรอบนะครับ ในคลิปนี้ได้เลยนะ แล้วก็มีคำถามยังไงก็สามารถทัก inbox มาสอบถามได้นะครับโอเค ในคลิปนี้เนี่ย อ่านะครับ ผมจะอธิบายภาพรวมทั้งหมดนะครับ ว่าระบบแต่ละอย่างเนี่ยมันเชื่อมต่อกันยังไงนะครับ เราจะมีการยิง ad วางแผนยิง ad นะครับยังไงบ้างนะครับ โอเค คือเป้าหมายของคอร์สเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราจะพาไปยิง ad แบบ conversion นะครับอ่าการจะยิง ad แบบ conversion ให้ได้ผลเนี่ย เป้าหมายคือเอ่อเขาเรียกว่า มันต้องมีเว็บไซต์นะครับ สิ่งสำคัญคือจะต้องมีเว็บไซต์นั่นเองนะครับ ซึ่งเว็บไซต์เนี่ยจะเป็นตัวเก็บข้อมูลให้เรานะ เป็นตัวคัดแยกคนนั่นเองนะครับ เราจะต้องติดโค้ด tracking ต่างๆ ในเว็บไซต์ให้เรียบร้อยนะครับผมนะ แล้วทำไมล่ะเราจะต้องยิง ad แบบ conversion ด้วยนะครับ ซึ่ง การยิง ad แบบ conversion เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แม่นยำมากนะครับ ถ้าเรามีข้อมูลตั้งต้นที่ถูกต้องนั่นเองนะครับ ข้อมูลตั้งต้นที่ว่าเนี่ยก็คือคนที่สมัครตัวแทนกับเราแล้วนะครับ คนที่ซื้อซื้อสินค้าหรือบริการของเราแล้วนะครับ หรือแม้กระทั่งคนที่ อ่านข้อมูล ถึงแม้ว่าจะยังไม่ซื้อก็ตามนะครับ แต่ว่าอ่านข้อมูลจนจบใช้เวลาใช้ใช้เวลาในการอ่านคอนเทนต์ ใช้เวลาในการอยู่บนเว็บไซต์ของเรานานนะครับ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายที่น่าสนใจนะครับ ที่เราจะเอาไปยิง conversion ได้นะครับอ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าเอ่อเริ่มแรกเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ อ่ะเริ่มแรกเนี่ยเราอ่ะ เอ่อในการยิง conversion เนี่ยอย่างที่บอกคือเราต้องมีเว็บไซต์ถูกไหมนั่นแปลว่าพอเรามีเว็บไซต์ถูกแล้ว เราก็ต้องพาคนเข้าเว็บไซต์ถูกไหมฮะอ่า ทีนี้วิธีการพาคนเข้าเว็บไซต์เนี่ยมันก็มีอยู่หลากหลายรูปแบบนะครับนะ ก็ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของ Google ยิง ad Google เพื่อให้คนเข้าเว็บไซต์คลิกเข้าเว็บไซต์นะครับ หรือว่าจะยิง ad ฝั่งของ Facebook เพื่อให้คนเข้าเว็บไซต์นั่นเองนะครับ แต่นะครับจากที่ผมทดลองมานะครับหนึ่งในวิธีที่มัน ดีหนึ่งในวิธีที่แบบมัน สามารถที่จะพาคนเข้าเว็บไซต์ได้จำนวนเยอะๆครับ ก็คือการยิง ad แบบ จี ดี เอ็น นั่นเองครับอ่า คือการยิงป้ายแบนเนอร์นะครับ ป้ายแบนเนอร์รับสมัครตัวแทนเนี่ยให้ไปขึ้นตามเว็บไซต์ต่างๆของ Google เอ่อเป็นเว็บไซต์พันธมิตรต่างๆของ Google นั่นเองนะครับ โอเคนะ โอเค เพราะฉะนั้น ในการยิง ad เนี่ย ขั้นแรกขั้นแรกนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะยิงฝั่งของ Google ก่อนนะครับ Google จี ดี เอ็น ด้วยอ่านะครับ คือ Google เนี่ยมันก็จะมีหลายแบบถูกไหมเป็น Google Search เอ่อ YouTube อะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าในในคอร์สเนี่ยผมจะเอ่อเน้นยิง จี ดี เอ็น ให้คนคลิกเข้าเว็บไซต์นั่นเองนะอ่ะโอเค พอเรานะครับ ยิง จี ดี เอ็น ไปแล้วนะครับ อ่ะคนก็จะมันก็จะพาคนเข้าเว็บไซต์ถูกไหมฮะอ่านี่คือเว็บไซต์ของเรา ซึ่งเว็บไซต์ของเราเนี่ยจะต้องเป็น sales page ด้วยนะอ่าจะไม่ใช่เว็บไซต์ธรรมดานะครับ จะต้องออกแบบมาให้เป็น sales page นะครับ sales page คืออะไรนะครับ sales page ก็คือเว็บไซต์ที่ถูกออกแบบมาที่เอ่อเขาเรียกว่าถูกเรียบเรียงเนื้อหามาเพื่อต้องการจะปิดสมัครโดยเฉพาะนะครับ ออกแบบมาเพื่อปิดการขายเพื่อปิดสมัครโดยเฉพาะนั่นเองนะอ่ะแปลว่าอะไรครับ แปลว่ามันจะต้องมีการบิวอารมณ์ต่างๆ มันจะต้องมีการพูดถึง pain อ่า pain หรือ gain ก็ได้นะ พูดถึง pain ก็พูดถึงปัญหาปัญหาที่ตัวแทนกำลังเจออยู่อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งคนที่สมัครมาเป็นตัวแทนกับเรา แน่นอนว่าเขาต้องการเอ่ออยากจะมีรายได้เพิ่ม อยากจะมีรายได้เสริมนั่นเองนะครับ เขาก็ต้องอ่าเขาเรียกว่าเขาก็มองหาการมีรายได้เพิ่มเติมอีกช่องทางหนึ่งนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องพูดถึงตรงนี้ว่าการมาสมัครเป็นตัวแทนกับเราเนี่ย มันช่วยให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้นยังไงได้บ้างนะครับ มันช่วยให้ชีวิตเขาดีขึ้นกว่าเดิมยังไงได้บ้างนั่นเองนะครับ อ่า โอเค อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของคอนเทนต์ที่เราจะเขียนใน sales page นะครับผมนะ โอเค ซึ่งเวลาพาพอเราพาคนเข้าเว็บไซต์ได้แล้วเนี่ยนะครับ เราเนี่ยจะต้องมีการเก็บข้อมูลด้วยนะครับ อ่า เราจะได้รู้ว่าคนที่เข้ามาในเว็บไซต์ของเราเนี่ยนะครับ เขามีความสนใจจริงๆหรือเปล่านะครับ เช่นบางคนเนี่ยเขาคลิก ad มานะครับเขาคลิกป้ายแบนเนอร์มาเข้าเว็บไซต์ของเราก็จริงนะครับ แต่เข้าไปแล้วเข้ามาแล้วเนี่ยก็ออกไปเลย เออ นะ ประมาณว่าคอนเทนต์ เออ คือเราจะได้รู้ว่าคอนเทนต์ของเราเนี่ยมันน่าสนใจไหมนั่นเองนะครับ บางคนเข้ามาแล้วปุ๊บออกไปเลยเนี่ย เราจะได้มาวิเคราะห์กันว่าเอ้คอนเทนต์ของเราเนี่ย มันทำไมมันไม่ดึงดูดให้คนอยู่ต่อ อ่าทำไมมันไม่ดึงดูดให้คนเนี่ยอ่านจนจบนั่นเองนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นการจะวัดผลพวกนี้ได้นะครับ การจะวัดผลพวกนี้ได้ เราจะต้องติดโค้ดที่เรียกว่า หนึ่งในนั้นก็คือ Scroll Depth Tracking นะครับ อ่า เพราะอะไรครับ เพราะว่า sales page เนี่ย ส่วนมากมันจะเป็นเว็บไซต์ที่เป็นหน้าเดียวถูกไหมฮะ แล้วมันจะเป็นหน้ายาวๆนั่นเองนะ เมื่อมันยาวอ่ะ เมื่อเมื่อหน้าเว็บไซต์มันยาวเนี่ย มันก็เลยจะต้องมีการ scroll scroll down ลงข้างล่างเพื่อจะอ่านข้อมูลถูกไหมอ่า เพราะฉะนั้นแหละเราจะตรวจจับตรวจจับจากจากการ scroll นี่แหละว่าคนเนี่ย scroll ไปถึงล่างสุดหรือเปล่านะครับ คนอ่านจนจบหรือเปล่า อ่า ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครเนี่ย scroll ไปถึงล่างสุด ใครอ่านจนจบ ก็แปลว่าเขามีแนวโน้มจะสนใจมากกว่าคนที่ เอ่อ ไม่ได้ scroll down ลงมา อ่า หรือว่ามีแนวโน้มที่จะสนใจมากกว่าคนที่เข้ามาแล้วปุ๊บ อ่าน เอ่อ เข้ามาแล้วปุ๊บ scroll ไปแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง แล้วก็ออกไปเลย เออ ประมาณนี้ถูกไหมอะไรประมาณนี้เราจะได้คัดคนได้นั่นเองนะฮะ โอเค เพราะฉะนั้นนะครับ อ่า เริ่มแรกเราจะต้องติดโค้ดนะครับ scroll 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 depth tracking นะครับ ซึ่ง ซึ่งในคอร์สเนี่ยผมได้เอ่อมีบท ผมได้ทำบทไว้แล้วนะครับสำหรับการติดโค้ด scroll depth tracking ในเว็บไซต์นะครับ ทุกท่านก็สามารถเอาเอามาติดติดในเว็บไซต์ของทุกท่านได้เลยนะฮะ โอเค อ่าโอเคนะผมจะทำ scroll สมมติว่าผมออกแบบไว้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับติดโค้ด scroll depth tracking คือจะ track ทุกๆทุกๆเปอร์เซ็นต์ที่เขา scroll มานะครับอ่า ผมก็จะทำเป็น สมมุติทำเป็นห้า step ก็แล้วกันนะ แบบนี้นะครับ scroll เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะพอผมออกแบบหน้าเว็บไซต์ของเราอ่าหน้า sales page ของของเราเรียบเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผมก็มีการติดโค้ดนะครับในการ scroll tracking ต่างๆนะครับ scroll หนึ่งเปอร์เซ็นต์แปลว่าอะไรครับแปลว่าเวลาคนเข้าเว็บไซต์ของเรามาแล้วเนี่ยนะครับ เขายังไม่ได้ทันทำอะไรเลยเขายังไม่ทันได้เลื่อน เขายังไม่ทันได้เลื่อนลงเลยเนี่ยเขาก็จะติด ติดอ่าเขาเรียกว่าอยู่ในกลุ่มของ scroll หนึ่งเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าอ่าเพราะฉะนั้นแปลว่า scroll หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย เอาไว้เช็คคนนั่นเองนะครับเอาไว้เช็คคนเข้าเว็บนั่นเองอ่าประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสมมติว่ามีคน อ่าเข้าเว็บของเราทั้งหมด หนึ่งพัน คนนะครับอ่า คือ ad สมมติว่าคนคลิก ad ของเราแล้วนะครับแล้วก็เข้าเว็บไซต์ของเรามาทั้งหมด หนึ่งพัน คนอ่ะ คราวนี้ เวลาเขาเลื่อนเขาเข้าเว็บไซต์ของเรามาแล้วเนี่ยเขาก็เลื่อนลงเพื่อจะอ่านข้อมูลถูกไหมฮะอ่ะ พอมาถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหลือ ห้าร้อย คนอ่าเหลือ ห้าร้อย คนนะครับ พอมาถึงเอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะสมมติว่าเหลือสัก สี่ร้อยห้าสิบ คนแล้วกันนะครับ แล้วก็มันก็จะ ลดหลั่นกันต่อไปอ่ะนี่ก็ สี่ร้อยห้าสิบ อยู่นะครับอ่ะแล้วก็ สี่ร้อย อ่ะประมาณนี้นะครับสมมุตินะครับอันนี้คือตัวเลขสมมุตินะ สมมุติว่าคนเนี่ยเข้าเว็บไซต์ของเราเนี่ยทั้งหมด หนึ่งพัน คนนะครับแต่พอเลื่อนลงมาอ่านสกอร์ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลับกลายเป็นว่าเหลือ ห้าร้อย คนอ่า แบบนี้แปลว่าอะไรครับแบบนี้เราก็ มันก็ชี้วัดได้แล้วครับว่าเฮ้ยทำไมทำไมตัวเลขตรงนี้มันหายไปตั้งห้าร้อยคนอ่าเราจะได้มาดูว่าคอนเทนต์ระหว่างที่อยู่คอนเทนต์ที่เราเขียนนะครับ ที่ ตั้งแต่ตั้งแต่คนเข้าเว็บมาเลยนะตั้งแต่บนสุดเนี่ยจนถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเฮ้ย มันน่าสนใจหรือเปล่า ทำไมคนหายไปเยอะจังอ่าสิ่งนี้เองจะเป็นตัวที่เราจะชี้วัดได้ว่า เป็นตัวที่เราจะเอามาวิเคราะห์ได้ว่านะครับ คอนเทนต์ของเรามันคอนเทนต์ของเราเนี่ยมันน่าสนใจมันดึงดูดหรือเปล่านะครับเราจะได้มาแก้ไขกันนะครับอ่ะโอเค เพราะฉะนั้นนะครับ อ่าพอเรา ถ้าแบบเขาเรียกว่าในทางอุดมคติอ่ะ คือในทางอุดมคติอ่ะ คนเข้าเว็บเราเนี่ย หนึ่งพัน คนถูกไหมแน่นอนว่าเราก็อยากให้เขาเนี่ย อ่านข้อมูลของเราจนจบ ทุกคนนะครับทั้ง หนึ่งพัน คนนี้นะครับ นี่คือในทางอุดมคตินะครับ ก็คือเข้ามาเข้ามา หนึ่งพัน นะครับ อ่านจบ หนึ่งพัน อ่า นี่คือทางอุดมคติ แต่ว่าในความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับ มันจะมีคนหายไปในแต่ละขั้นตอนเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือ Funnel นะครับ นี่ก็คือ sales page Funnel นั่นเองนะ เอาไปเช็คได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าอ่าเราดูตัวเลขนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ตัวเลข ตัวเลขแต่ละ step เนี่ยคนลดไปไม่มาก หรือว่าคนลดไปในสัดส่วนที่เอ่อไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไรนะครับ ไม่ได้อ่าลดลงไปสัดส่วนที่มันไม่ไม่ต่างกันมาก อะไรประมาณนี้ก็ถือว่า ก็ถือว่ามันปกตินะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ แต่แบบนี้ถ้าเกิดว่าเข้ามา หนึ่งพัน เนี่ยหายไปห้าร้อยเลย อันนี้แบบโหมันมันเห็นชัดเจนถูกไหมมันโดด สัดส่วนเนี่ยมันมันเยอะมากถูกไหมฮะแปลว่าตรงเนี้ย เราสามารถที่จะเอามาวิเคราะห์ได้เป็นจุดที่เราจะเอามาวิเคราะห์ต่อนั่นเองนะครับ นี่คือประโยชน์ของการทำ Score Depth Tracking นั่นเองนะครับอ่ะ ถ้าเราไม่ติดโค้ดพวกนี้นะครับ ถ้าเราไม่ติดโค้ดพวกนี้เลย แปลว่าอะไรครับ นะเราจะตรวจตรวจจับไม่ได้เลยนะครับว่า คนที่เข้าเว็บไซต์ของเราเนี่ยเขาอ่านไปถึงไหนนะครับ ส่วนใหญ่กลุ่มก้อนส่วนใหญ่เขาอ่านไปถึงไหนกัน เขาอ่านไปถึงคอนเทนต์อะไรกัน แล้วเขาหายไปจากจุดไหนนั่นเองนะอ่าโอเคนะครับ โอเค แล้วสมมติว่าในหน้า sales page นะครับ ล่างสุดนะครับ ก็จะมีส่วนมากมันก็จะมีปุ่ม call to action ถูกไหมอ่า call to action เช่น ปุ่มสมัครนะครับ อ่า ปุ่มสมัครอะไรประมาณนี้นะ ปุ่มสมัครเลย ปุ่มซื้อเลย ปุ่มสั่งซื้ออะไรก็ว่าไปนะครับ ตรงนี้ สมมติว่าสั่ง มีคนกดสมัคร นะครับหนึ่งร้อยคนประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลขสมมุตินะครับ ในแต่ละ step ในเมื่อเราทำ funnel แบบนี้ได้แล้วเนี่ยนะครับ จุดที่น่าสนใจ จุดที่น่าสนใจที่เราจะเอาไปทำเป็น Custom Audience ในฝั่งของ Facebook ได้นะครับ ก็คือ นี่ครับผมนะ คืออันนี้ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่น่าสนใจแหละ อันนี้คือต้องทำเลยนะครับ ใครที่ สมัครสำเร็จแล้วนะครับ ใครที่สมัครสำเร็จแล้ว ใครที่ซื้อของของเราสำเร็จ ใครที่เป็นลูกค้าของเราแล้วนะครับ นี่คือเราจะต้องเก็บคนเหล่านี้ไปสร้างเป็น Custom Audience นะครับ อ่า นะครับ เราจะต้องเอาคนเหล่านี้ไปสร้างเป็น Custom Audience อ่า พอเราไปสร้างเป็น Custom Audience ได้ได้แล้วนะครับ มันจะเป็นข้อมูลตั้งต้น อ่า มันจะเป็นหัวเชื้อ มันจะเป็นหัวเชื้อให้เราเอาไปยิงในฝั่งของ Facebook Conversion นั่นเองครับ อ่ะ โอเค นะครับ คราวนี้สมมติว่า อ่าพอเรายิงพอเราได้เก็บ Custom Audience ตรงนี้แต่ว่ามีคนสมัคร สมมติว่ามีคนสมัครเรา หนึ่งร้อยคนอ่าเท่ากับหนึ่งร้อยคน หนึ่งร้อยคนนะครับคนสมัคร สมัครสำเร็จ หนึ่งร้อยคนอย่างนี้นะครับ พอสมัครสำเร็จหนึ่งร้อยคนเนี่ยเราแปลว่าเรามีข้อมูลตั้งต้นที่จะสามารถเอาไปยิงในฝั่งของ Facebook Conversion ได้แล้วนะครับวิธีการต่อมาเนี่ยเราจะไปยิงในฝั่งของ Facebook นะครับ ยิง Ad Facebook Conversion นะครับ อ่าเวลายิง Ad Facebook ในฝั่งของเอ่อในแคมเปญ Conversion เนี่ยนะครับ Facebook จะถามเราสองอย่างสองคำถามที่สำคัญนะอ่า Facebook จะถามสองคำถามที่สำคัญคืออะไรบ้างนะครับ เขาจะถามว่าต้องการ ต้องการยิงให้เกิด conversion อะไรอ่านะครับ conversion ที่ต้องการ อ่า conversion ที่ต้องการนะครับ กับ กลุ่มเป้าหมายที่ต้องการอ่า ที่ต้องการนะครับ Facebook จะถามจะถามเราสองคำถามนี้ที่สำคัญนะอ่าที่สำคัญ conversion ที่ต้องการคืออะไรนะครับ conversion เนี่ยคืออะไรนะครับเดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับ คือ conversion เนี่ยมันคือการกระทำอะไรก็ได้ที่มันเกิดขึ้นบนเว็บไซต์นะครับเช่น เช่นนะครับกดปุ่ม add line อ่า เรามีปุ่ม add line อยู่บนหน้า sales page ของเราเนี่ยพอเราพอเวลามีคนคลิกปุ่ม add line เนี่ยก็ถือว่าเกิดหนึ่ง conversion หรือ คนหยิบสินค้าเข้าตะกร้านะครับมีปุ่ม add to cart อ่าคนคลิกเข้าไปปุ๊บอันนี้เราก็สามารถถือว่าเป็นหนึ่ง conversion ได้นะครับ คนซื้อสินค้าอ่าคนอ่ากดปุ่มแจ้งชำระเงินนะครับกดปุ่มแจ้งชำระเงินก็ถือว่าเป็นหนึ่ง conversion ได้เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะวัดอะไรล่ะเราต้องการ conversion อะไรล่ะอ่าแต่ว่า สิ่งที่เราต้องการเนี่ยมากที่สุดเลยคือ conversion การซื้อถูกไหมหรือว่า conversion ของการสมัครนั่นเองนะเพราะฉะนั้น เมื่อตรงเนี้ยเมื่อในเว็บไซต์ของเราเนี่ยเรามีปุ่มสมัครถูกไหม เรามีปุ่มสมัครตัวแทนถูกไหม เพราะฉะนั้น conversion ที่เราต้องการก็คือ conversion ของการกดปุ่มสมัครตัวแทนนั่นเองนะอ่า โอเค เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องบอก Facebook ว่าให้หา conversion ของการ ของคนอ่าของ คนที่กดปุ่มสมัครตัวแทนนั่นเองนะครับอ่าประมาณนี้ ปุ่มสมัครตัวแทน นะครับ ซึ่งวิธีการติด conversion ซึ่งวิธีการติดโค้ดติด conversion ต่างๆนะครับ เดี๋ยวสามารถดูรายละเอียดได้ในคอร์สได้เลยนะครับนะใน ทั้งสิบขั้นตอนนะครับ แล้วก็ดูในรายละเอียดในหัวข้อพิเศษต่างๆนะครับโอเค คราวนี้กลุ่มเป้าหมายที่ต้องการนะครับ กลุ่มเป้าหมายที่ต้องการคืออะไรนะครับ เมื่อเรานะครับได้ ได้คนที่สมัครสำเร็จกับเราหนึ่งร้อยคนแล้วนะ อันนี้คือหัวใจนะ นี่คือหัวเชื้อตั้งต้นเลยนะ เราจะทำสิ่งที่เรียกว่านะครับ เราจะทำกลุ่มเป้าหมาย ที่เรียกว่า look alike อ่า เราจะทำกลุ่มเป้าหมายที่เรียกว่า look alike นะครับ look alike แปลว่าอะไรครับ look alike แปลว่ามันคือการ เอ่อมันคือการ copy อ่า มันคือการขยาย ขยายคน ขยายข้อมูลตั้งต้นนั่นเองนะครับ ข้อมูลตั้งต้นน่ะ ข้อมูลตั้งต้นของเราคือคนที่สมัคร หนึ่งร้อยคนนะครับ คนที่สมัครเป็นตัวแทนกับเราหนึ่งร้อยคน เราจะขยายหนึ่งร้อยคนเนี่ยให้เป็นอีกหกแสนคนครับ อ่า นะครับ โดยใช้ฟังก์ชัน Look Alike ของ Facebook นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะต้อง ทำ Look Alike ของคนที่สมัครตัวแทนสำเร็จนะครับ อ่ะ สมัครสำเร็จ อ่า สมัครสำเร็จนี้ สมมติว่าหนึ่งร้อยคนเรามีเรามีข้อมูลตั้งต้นคือหนึ่งร้อยคนถูกไหม Facebook เนี่ยมันจะไปหาคนใหม่ในโลกออนไลน์ให้เราอีกหกแสนคนนะ อ่า หกแสนคน นะครับ หกแสนคนเนี่ยมาได้ยังไงนะครับ Facebook เนี่ยจะไปหาคนที่มีพฤติกรรมนะครับ พฤติกรรมคล้ายๆกับหนึ่งร้อยคนเนี่ย อ่า นะครับ คนที่หนึ่งร้อย คนที่สมัครกับคนที่สมัครกับเราสำเร็จหนึ่งร้อยคนเนี่ยเขามีนิสัยยังไง เขามีพฤติกรรมยังไง เขามีความชอบอะไร เขามี ไลฟ์สไตล์แบบไหน อ่า Facebook มันจะไปหาคนใหม่ที่มีพฤติกรรมคล้ายๆแบบเนี้ยมาให้เราในโลกออนไลน์อีกหกแสนคน อ่า โอเคนะ หกแสนคนเนี่ยคือ การทำ lookalike หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวรายละเอียดในการทำ lookalike เนี่ยสามารถดูได้ในแต่ละ step ได้เลยนะครับ อ่ะ คราวนี้ พอเราได้ lookalike มาแล้วนะครับ เราก็ แปลว่าอะไรนะครับ แปลว่าเรามีกลุ่มเป้าหมายนะครับ นี่คือกลุ่มเป้าหมายใหม่ กลุ่มเป้าหมาย นี่คือกลุ่มเป้าหมายใหม่ นี่คือคนใหม่นะ นี่คือกลุ่มเป้าหมายใหม่ที่เราจะยิง conversion ใส่ อ่า นะครับ เราจะยิง conversion ใส่ กลุ่มนี้นะครับ แล้ว conversion ที่เราจะยิงก็คือ คนที่มีแนวโน้มจะ กดปุ่มสมัครตัวแทนพูดง่ายๆนะครับพูดง่ายๆนะครับคือเราเนี่ยเมื่อเราได้กลุ่มนี้ออกมาแล้วเนี่ยที่มีปริมาณ หกแสน คนเนี่ย Facebook มันจะไปหา มันจะไปหาคนที่มีแนวโน้มจะกดปุ่มตัวแทนอ่า มันจะไปหาคนที่มีแนวโน้มจะสมัครตัวแทนกับเราเนี่ยหาจากกลุ่มนี้แหละนะครับมาให้เราอีกอ่านะครับนี่คือการยิง ad แบบ conversion นั่นเองนะครับ แปลว่า หัวใจของการยิง ad แบบ conversion เนี่ยอยู่ที่ เราต้องมีคนกดปุ่มนี้เยอะๆก่อนนะเราต้องมีคนกดปุ่มสมัครตัวแทนเยอะๆนะครับเพื่อเป็นข้อมูลตั้งต้น ให้ เอ ไอ ได้เรียนรู้นะครับว่า คน คนที่กดปุ่มตัวแทนของเราเนี่ยคนที่กดปุ่มสมัครตัวแทนของเราเนี่ยเขาเป็นคนแบบไหนเขามีพฤติกรรมแบบไหนเขามีลักษณะแบบไหนนะครับ เอ ไอ มันก็จะไปหาคนแบบนั้นมาให้เรานั่นเองนะอ่ะโอเค อย่างน้อยจำนวนนะครับอย่างน้อยจำนวนตรงนี้ ต้องมีห้าสิบถึงหนึ่งร้อยคนนะครับถ้าให้ดีก็หนึ่งร้อยคนขึ้นไปนะถึงจะ เรียกว่าโอเคครับถึงเรียกว่าแม่นยำเลยนะโอเค แต่ปัญหาก็คือว่า ปัญหาก็คือว่าถ้าเรายังไม่มี ถ้าเรายังถ้าเรายังไม่มีคนสมัครกับเราหนึ่งร้อยคนเราจะทำยังไงล่ะอ่ะนะครับเราจะทำไงยังไงล่ะนะครับ อ่ะเราก็ต้องมาดูกลับมาดู funnel ของเรานะครับ เราต้องกลับมาดูเอ่อ funnel ใน ที่เราติดไว้ Score Depth Tracking อ่ะย้อนกลับมาที่ Score Depth Tracking เห็นไหมครับว่า ตรงเนี้ยหนึ่งร้อยคนถูกไหม ถ้าเกิดว่า เรามีจำนวนสมมติว่าตรงนี้อ่า ถ้าผมเปลี่ยนเป็นสมมติว่าสิบคนนะครับ ถ้ามีคนสมัครตัวแทนเราสิบคนก็ไม่ถึงห้าสิบอยู่ดีไม่ถึงห้าสิบคนอยู่ดีนะครับไม่ถึงหนึ่งร้อยคนอยู่ดีคือขั้นต่ำขั้นต่ำเนี่ย ขั้นต่ำของคนที่สมัครสำเร็จเนี่ยควรจะเป็นห้าสิบถึงหนึ่งร้อยคนขึ้นไปห้าสิบอ่ะอย่างน้อยเลยคือห้าสิบนะครับอย่างน้อยคือห้าสิบนะครับแต่ให้ดีก็หนึ่งร้อยนะครับแต่ค่อนข้างแม่นยำจะจะแม่นยำกว่านะครับคือข้อมูล ข้อมูลตั้งต้นยิ่งมากยิ่งแม่นยำว่างั้นเถอะนะครับข้อมูลตั้งต้นยิ่งมากยิ่งแม่นยำโอเคแต่สมมติว่า ในความเป็นจริงนะครับอ่ะคนสมัคร กับเราไม่ถึงห้าสิบคนเราจะทำยังไงล่ะมีแค่สิบคนแค่นี้นะครับ วิธีการก็คือเราก็อาจจะย้อนกลับไป conversion ก่อนหน้านี้ก็ได้ conversion ที่ใกล้เคียง ใกล้เคียงใกล้เคียง ใกล้เคียงคนกดปุ่มสมัครอ่า ก่อนที่คนจะกดปุ่มสมัครถูกไหมเขาก็ต้องเลื่อนมา สกอร์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนก็ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้ สกอร์เราอาจจะมาดูว่าคนที่มีสกอร์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มีจำนวนถึง ห้าสิบ คนหรือเปล่านะครับสมมติว่า เอ่อ หนึ่งร้อยคนอ่ะสมมติว่า อันนี้เดี๋ยวผมสมมติอ่าสมมติตัวเลขไปแบบนี้แล้วกันนะครับ คนที่สกอร์มา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีหนึ่งร้อยคนอ่ะอย่างนี้ก็คือพอได้ แทนที่เราจะไปยิง conversion ปุ่มสมัคร แทนที่เราจะไปยิง conversion ของ คนที่กดปุ่มสมัครตัวแทน ซึ่งมีอยู่ สิบ คน ซึ่งมันไม่ถึงอยู่แล้ว แล้วก็เปลี่ยนมายิง conversion ของคนที่ สกอร์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันอ่านี่คือวิธีแก้ปัญหานะครับนะเราก็สามารถที่เอาเอ่อเอาไป test ได้นะครับ เอาไป test ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกแคมเปญ conversion เนี่ยตรงเนี้ยก็จะกลายเป็น conversion ของคนที่ สกอร์ สกอร์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ ยิงใส่กลุ่มเป้าหมายนี้นะครับแต่ ถ้าตรงนี้มันน้อยเกินไปถูกไหมถ้ากลุ่มเป้าหมายนี้มันน้อยมันน้อยเกินไป กลุ่มเอ่อเขาเรียกว่า custom audience ที่เราจะเอามาทำ look alike เนี่ยเราก็เปลี่ยนให้เป็นสกอร์ เก้าสิบ อ่า แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะอันนี้คือวิธีการแก้ปัญหานะโอเคแบบนี้มันก็จะ make sense กว่านะครับ make sense กว่า ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า สมมติว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่ถึงอีกนะครับแล้วก็ถอยหลังกลับไปเรื่อยๆถอยหลังกลับไปในแต่ในทีละ step นะอ่าก็นี่คือวิธีการนะครับ ก็ไล่ยิงเขาเรียกว่าไล่ยิงแต่ละ step ให้คนมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนถึง conversion ที่เราต้องการจริงๆนะครับโอเค นี่คือ ภาพรวมอ่ะภาพรวมในฝั่งของ การยิง conversion นะครับ โดยใช้ โดยใช้ข้อมูลจาก Score Depth Tracking นั่นเองนะครับโอเค แล้วสมมุติว่าตรงเนี้ย ตั้งแต่ห้าสิบ อ่ะสมมติว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คนที่สกอร์ คนที่สกอร์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอ่ะคนที่สกอร์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแต่ว่ายังไม่สมัครกับเรานะครับแต่ยังไม่สมัครตัวแทนกับเราตรงเนี้ยเราสามารถที่จะ ทำ retargeting ก็ได้นะครับ ติดตามพวกเขานะครับ อ่าเราจะ retargeting กลุ่มนี้น่า retargeting มากเลยนะครับเพราะว่า เขาอ่านข้อมูลเราเกือบจบแล้วถูกไหมอ่านข้อมูลเรามาตั้ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แต่ยังไม่สมัครเพราะฉะนั้น คนกลุ่มนี้ก็อาจจะ เราควรที่จะติดตามเขานะครับอ่าติดตามเขาให้กลับมาสมัครนั่นเองนะครับ ยิงคือยิง ad ซ้ำกลับไปหากลุ่มคนเหล่านี้นั่นเองนะครับ แล้วถามว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ควรจะยิง retargeting ไหมนะครับก็สามารถทำได้นะครับคือทุก step ทุก funnel เนี่ยสามารถที่จะ retargeting ได้หมดนะครับขึ้นอยู่กับว่า เราจะเขาเรียกว่าเราจะโฟกัสกลุ่มไหนก่อนนะครับ การ retargeting คนกลุ่มเนี้ยก็จะง่าย ในทางเขาเรียกว่า ในทางทฤษฎีแล้วมันน่าจะง่ายกว่านะครับ มันน่าจะง่ายกว่า เพราะว่าเขาอ่านข้อมูลเราเกือบจบแล้วอะถูกไหมแปลว่าเขามีความสนใจน่าจะสมัครแล้ว น่าจะสมัครเรามากกว่าคนที่อ่านแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองถูกไหมเพราะฉะนั้น ถ้าเรามีงบจำกัดอ่ะเราก็อาจจะมาโฟกัสในการ retargeting คนกลุ่มนี้ก่อนก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้ โอเคนะครับ นี่คือภาพรวมทั้งหมดนะครับในใน การยิง ad ของคอร์สนี้นะครับ เริ่มแรก ยิงอ่าเดี๋ยวสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เริ่มแรกยิงฝั่งของ Google จี ดี เอ็น นะครับ เป็นป้ายแบนเนอร์ เป้าหมายของการยิง Google จี ดี เอ็น เนี่ยเพื่อให้คนเข้าเว็บไซต์นั่นเองนะครับ เพื่อเขาเรียกว่าเพื่อทำให้เกิด conversion ต่างๆ ก่อนนะครับอ่าเพื่อทำให้เกิด conversion การ scroll depth เพื่อทำให้คนเขาเรียกว่าเพื่อทำให้เกิด conversion เบื้องต้นอ่า conversion เบื้องต้นก็คือเนี่ยพวกอ่าน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์พวก อ่าน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอากลุ่มเนี้ยมา retargeting ต่อก็ได้ retargeting ต่อในฝั่งของ Facebook นะครับนะ ทำ retargeting นะครับ วนวนวนซ้ำซ้ำซ้ำนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มปริมาณคนตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเพิ่ม คนที่สมัครกับเราสำเร็จนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ อ่า นี่คือเบื้องต้นนะครับ แล้วพอเราได้คนตรงเนี้ยได้คนที่สมัครสำเร็จกับกับเราแล้วมาจำนวนหนึ่งนะครับ อย่างน้อยคือห้าสิบนะครับ แล้วก็เอามาทำ lookalike ต่อ อ่า เราก็จะมาทำ lookalike ต่อเพื่อยิง ยิง conversion ของการสมัคร ไปหากลุ่มนั้นนะครับ ซึ่งจะค่อนข้างแม่นยำนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เอ่อจะมี อีกเทคนิคหนึ่งนะครับ จะมีอ่าเขาเรียกว่า อีกอีกอีกเทคนิคหนึ่งในการที่จะคัดคนอ่ะก็คือ เราจะคัดคนจากเวลาที่เขา อ่าน เขาเรียกว่าใช้เวลาอ่านคอนเทนต์ของเรานะครับ นานเท่าไหร่ในเว็บไซต์ของเราเองครับ คนที่ใช้เวลา กับเราเนี่ย ใช้เวลาอ่านคอนเทนต์ใช้เวลาอยู่บนเว็บไซต์ของเราเนี่ยนาน เขาเรียกว่าใช้เวลามากเขาเรียกว่าใช้เวลาอ่านนานนะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะสนใจมากกว่าคนที่ เข้ามาแล้วแบบ สิบวิ ยี่สิบวิก็ออกไปแล้วอะถูกไหมเพราะฉะนั้นคนกลุ่มเนี้ยเราก็สามารถที่จะเอามาทำ ทั้ง retargeting หรือว่าทำ lookalike ต่อก็ได้เหมือนกันนะอ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแถมไปตรงนี้นะ เอ่อจะแทรกตรงไหนดีนะครับ สมมติว่าตรงนี้แล้วกันนะครับ ผมก็จะ เขียนตรงนี้นะครับ สมมติคนที่ ใช้เวลาอ่านคอนเทนต์ของเราเนี่ยสามนาทีขึ้นไปนะครับ อ่าสาม minute on page นะครับ ตรงเนี้ยเราก็สามารถที่จะเอาไปทำ retargeting หรือว่าทำเป็น lookalike ก่อนก็ได้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ คือหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่า คนที่อ่านเขาเรียกว่าอ่านคอนเทนต์ของเราเนี่ยสามนาทีขึ้นไปเนี่ยนะครับ เราต้องคำนวณให้ได้ก่อน อ่ะ เราต้องคำนวณให้ได้ก่อนว่า สมมุติเราออกแบบ sales page มานะครับหนึ่งหน้ายาวๆเนี่ยนะครับ มันจะมันจะเท่ากับร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมฮะหนึ่งหน้า sales page เนี่ยจะเท่ากับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็ต้องเราก็ต้องทดลองว่าเราลองอาจจะลองอ่านดูเองก็ได้นะครับ ตั้งแต่ต้นจนถึงล่างสุดเนี่ย เราใช้เวลากี่นาทีในการอ่านจบหน้า sales page ของเรานะครับ แล้วไอ้สามนาทีเนี่ยมันจะไปอยู่ประมาณไหน มันจะไปอยู่ที่ scroll depth ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะอันนี้ก็คือการที่จะวัดคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ สมมติว่าสามนาทีเนี่ย สมมติว่าเราจับเวลาได้ว่าคนที่อ่านมาถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของหน้าเพจเนี่ย จะใช้เวลาประมาณสามนาที ตรงนี้ก็แปลว่า คนที่ คนที่อ่านสามนาทีเนี่ยจะอยู่จะอยู่แถวๆนี้นะครับ จะอยู่ใน funnel แถวๆนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ retargeting retargeting ต่อไปนะครับ หรือว่าหาคนใหม่ที่มีพฤติกรรมคล้ายๆกันก็ได้นะครับ ให้ Facebook ไปหาคนใหม่เลยนะครับ ที่มีเขาเรียกว่าที่มีพฤติกรรมในการอ่านคอนเทนต์นานๆนะครับ ที่มีพฤติกรรมในการอชอบอ่านคอนเทนต์ นะครับ ใช้เวลากับใช้เวลากับคอนเทนต์อะไรประมาณนี้มาให้เราได้อีกนะครับ อ่า นี่ก็คือหลักการนี่ก็คือ เห็นไหมครับ เวลาว่าเราเวลาเราติดโค้ดแล้วเนี่ยนะครับ เวลาเราติดโค้ด tracking ต่างๆ แล้วเนี่ย เราจะเอาไปทำอะไรได้เยอะเลยถูกไหมฮะเราจะออกแบบ funnel ต่างๆ เราจะเอา ข้อมูลแต่ละ funnel เนี่ยมาสร้างเป็น custom audience ได้หลากหลายมากเลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องพึ่ง interest อีกต่อไปแล้ว เห็นไหมฮะอ่า นะครับ นะ นี่ก็คือหลักการประยุกต์ใช้นะครับ นะครับ ใครยังไม่เข้าใจนะครับในในแผนภาพเนี่ย ก็ยังไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะ ถ้ายังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะครับ ลองดู step สิบ step ก่อนนะครับ ลองไล่เรียงกันสิบ step แล้วก็หัวข้อของ Scroll Depth Tracking แล้วก็ Time Spent on Page นะครับ แล้วก็ Retargeting ด้วยนะครับ ซึ่งในคอร์สเนี่ยสอนไว้หมดแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถดูได้ในคอร์สได้เลยนะครับ ดูได้อ่าดูได้ในสารบัญนะครับ แล้วถ้าเกิดติดตรงไหนนะครับ เซต เซตระบบติดตรงไหน หรือว่า มีปัญหาตรงไหนนะครับ ก็สามารถทัก inbox มาถามได้เลยนะครับ ผมนะ โอเค วันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่นะครับ มีหัวข้ออะไรอัปเดตใหม่เนี่ย ผมจะมาอัดคลิปแล้วก็ โพสต์ลงในกลุ่มนี้ให้อีกนะครับ ผมนะ โอเค ก็ขอให้ทุกท่าน สนุกกับการเรียนนะครับ โอเค สวัสดีครับ